พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับนิกปั่นโปรร้านแรกวันนี้แนะนำเลยครับภัตตาคารเล่งหงครับมีเพียง
ปั่นโป ครับ
สาม สาขาเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นที่ไหนโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับรับส่วนลดสำหรับค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสามารถใช้ได้ทั้ง สาม สาขาเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับไม่สามารถใช้ร่วมกับโปรโมชั่นหลักของทางร้านที่จัดอยู่แล้วนะครับผม
ภัตตาคารเล่งหงตำนานภัตตาคารจีนที่ก้าวสู่ปีที่ หกสิบสอง กับความอร่อยสูตรโบราณสไตล์แต้จิ๋วเปิดกันที่เมนูเป็ดปักกิ่งความอร่อยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครทั้งตัวหนังเป็ดที่กรอบแป้งที่นุ่มซอสที่กลมกล่อมเมนูนี้ขายดีสุดๆสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้าแถมตัวเนื้อยังเลือกได้อีกหนึ่งเมนูอีกด้วยแนะนำเลยเนื้อเป็ดผัดหม่าล่าที่กำลังมาแรงแบบสุดๆเป่าฮื้อเจียนน้ำแดงความฉ่ำของเป่าฮื้อที่นำไปผ่านน้ำมันราดด้วยตัวน้ำแดงสูตรโฮมเมดจัดเสิร์ฟกันถึงสี่ไซส์สี่ราคาไปเลยหมูหันฮ่องกงย่างมาแบบหอมๆกรอบนอกฉ่ำในเจอกับน้ำซอสตัวเด็ดหยุดไม่ได้เลยนะครับเมนูนี้ใครจะกินสั่งก่อนหนึ่งวันนะจ๊ะปิดท้ายด้วยเมนูหนึ่งแถมหนึ่งครับที่มีขายเฉพาะออนไลน์เท่านั้นนะกับเมนูข้าวหน้าไก่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเมนูที่ใครได้ลองเนี่ยก็ต้องกลับมาซ้ำข้าวผัดที่ให้เลือกได้ทั้งปูหมูกุ้งผัดหมี่เล่งหงครับด้วยตัวเส้นที่ผัดมาแบบหอมเจอกับตัวเครื่องต่างๆแล้วมันดีต่อใจต้องรีบกดเลยนะครับปิดท้ายด้วยราดหน้าหมูครับเป็นอีกหนึ่งเมนูเส้นที่ขายดีตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ หกสิบสอง แล้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดครับ search ว่าแอดเล่งหงครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยก็ได้
ใครอยากจะลิ้มลองนะครับภัตตาคารเล่งหงทั้ง สาม สาขารอบริการท่านอยู่แล้วครับผมบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับลดค่าอาหารให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้ได้ทั้ง สาม สาขาตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ไม่สามารถใช้ร่วมกับโปรโมชั่นที่จัดอยู่แล้วนะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย